สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ด ต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2564 นายบรรเจิด กลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 เป็นประธานในการประชุมชี้แจงการจ่ายเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปีงบประมาณ 2564 ผ่านทางระบบออนไลน์ การประชุมดังกล่าวสืบเนื่องมาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสรรเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปีงบประมาณ 2564 และกำหนดแนวทางการดำเนินการจ่ายเงินกู้ดังกล่าว ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาดำเนินการ ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 จึงกำหนดให้การดำเนินการเรื่องดังกล่าว ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 9 กันยายน 2564 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด การประชุมดังกล่าวได้มีการกล่าวถึงความเป็นมาและวิธีการดำเนินการต่างๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อความช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินการของโรงเรียน ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของทางราชการ และแล้วเสร็จทันกำหนดเวลา ที่ประชุมได้ร่วมซักถามในประเด็นต่างๆ โดยในบางขั้นตอนและบางเรื่องได้ตอบอย่างชัดเจน เนื่องจากมีระเบียบกฎหมายกำหนดไว้แล้ว แต่ในบางส่วนจะได้มีการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องก่อน และจะได้แจ้งให้ทราบโดยเร่งด่วนต่อไป นายบรรเจิด กลิ่นจันทร์พร้อมคณะได้เปิดโอกาสให้กับคณะผู้อำนวยการโรงเรียนได้ซักถามในเรื่องที่เกี่ยวข้องจนเป็นที่พึงพอใจ และยังกล่าวอีกว่า หากมีข้อสงสัยในเรื่องอื่นๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในกลุ่มไลน์ของผู้อำนวยการโรงเรียน สพป. เพชรบูรณ์เขต 1 โดยในช่วงระหว่างรอการดำเนินการตามขั้นตอนนี้ นายบรรเจิดได้ขอให้ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงขั้นตอนต่างๆ และความตั้งใจของคณะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนที่จะได้ร่วมกันจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าว ให้ถึงมือผู้ปกครองโดยเร็วที่สุดอย่างช้าภายในวันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2564 ซึ่งถือว่าอยู่ในกรอบเวลา 7 วันทำการ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดไว้
ปุ๋ยตรามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด